สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ข้างหน้านี้ถนนพิพิธนะครับกลางเมืองปัตตานีนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้โต้รุ่งแต่ว่าไม่อยู่ตรงโต้รุ่งนะครับจะหลบมาหน่อยตรงทางร้านขายยา นะครับ ก็ มี เมนูนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ใครที่เรียนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก็จะมาตอนดึกๆแล้วก็ จะมีสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาดนี่อย่างงงว่าคืออะไรนะครับอันนี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยว อ่า ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะเขาจะมีสัตว์ประหลาดคือเป็นตีนเมื่อก่อนจะมีทั้งตัวเลย มีตีนมีโครงมีอะไรต้มตุ๋นเปื่อยมาแล้วก็เป็นถ้วยๆเนี่ย ยกให้เลย กินกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม่มีละ พี่เขาบอกว่าอันนี้ร้านเบิ้ลมะขอมปฐมนะครับ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้หายากนะครับ หา สัตว์ประหลาดกินยากนะครับ ก็จะเหลือแค่ขาก็คือตีนไก่เนี่ยนะฮะเมื่อก่อนมีเป็นโครงเป็นอะไรตุ๋นเปื่อยนะนี่ก็เบิ้มนครปฐม มาไม่ถูกก็นี่ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับที่ปัตตานีนะฮะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรมะนาวเย็นตาโฟ อ่า มีก๋วยจั๊บด้วยนะครับ มาดูสัตว์ประหลาดเราต่อนะครับ นะฮะ สัตว์ประหลาด โอ้ ยู อาร์ แอล ล่วง นะฮะ ก็ เหลือแต่ตีนไก่แล้วเสียดาย อืม ยังเปื่อยอร่อยเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ ขั้นจังหวะคายกระดูกนิดนึง อันนี้เป็นต้มยำเส้นใหญ่นะ น้ำซุปเข้มข้นครับอร่อย พี่เขาขายตอนเย็นๆถึงกลางคืนนะเมื่อก่อนขายจนดึก เดี๋ยวนี้ดูเหมือนจะไม่น่าจะดึกมาก นี่ครับตีนไก่ มีนิ่งไปต้องคายกระดูกครับ เราเส้นใหญ่ครับ อืม ก็บรรยากาศร้านนะครับ เป็นถนนพิพิธนะครับ คือข้ามสะพานเส้นหลักมาสะพานเดชานุชิตก็จะมาถนนพิพิธตรงนี้ครับ นึกถึงนะสมัยก่อน ผมเคยมากินแล้วสั่ง เขาเรียกว่าสัตว์ประหลาด นะครับ เป็นอะไรพวกนั้นกระดูกไก่โครงไก่ ทั้งตัวครับ มาตุ๋นจนเปื่อย บางทีก็เคี้ยวกระดูกได้จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มอร่อย เดี๋ยวนี้เหลือแต่ขาครับ อืม ก็ร้านเบิ้มครับที่ ปัตตานีนะครับ ใครมีโอกาสมาปัตตานีก็แวะมาได้ครับกลางคืนถนนพิพิธกลางเมืองเลย ครับเราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับจากปัตตานีอย่าลืม กดติดตามกันนะครับ F W L T H A I ครับ feelthai